สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ เข้ามาสวนครับวันที่เก้าวันอาทิตย์ครับเดือนเมษายนหกหกแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้เข้ามาสวน <laughs> ลืมหลายอย่างครับคุณผู้ชม <laughs> ลืมรองเท้าบูท <laughs> แล้วก็ลืมขาตั้งกล้อง ดีนะครับที่ได้มี ไม้เซลฟี่เอาไฟใส่ในกระเป๋า ใส่ในกระเป๋าหิ้วข้างไว้นะครับอย่างนั้นไม่มี เครื่องมือ ถ่ายทำแล้วคุณผู้ชม วันนี้เราได้นี่มาครับ ได้ ปุ๋ยมูลสัตว์มาครับ มันเป็นมูลเอ่อเขาเรียกว่ามูลมูลขี้วัวนะประมาณนี้ครับ ขี้วัวแห้งครับช่วงนี้ เดือนเมษาจะแห้ง เขาจะตากแห้งครับแต่หาซื้อยากเหมือนกันคุณผู้ชมมันมันไม่มีเยอะเหมือนเรา เอ่อปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีหาซื้อง่ายครับอย่างถ้าปุ๋ยพวกมูลสัตว์นี่ต้อง เวลาไปป๊บเห็นป๊บซื้อเลยครับ ซื้อเยอะก็ไม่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 มีขายเหมือนกันครับก็ซื้อทีก็ประมาณประห้ากระสอบก็ยังไหวอยู่กระสอบสี่สิบบาทครับ ถามว่าเบาไหมก็เบาไม่ได้หนักเพราะว่าเขาตากแห้งแล้วนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดน่านก็ อย่างมูลสัตว์นี่ ก็ไม่มีเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะ คนเลี้ยงก็ เลี้ยงวัวประมาณสัก สี่ตัวอย่างนี้นะครับ ก็เวลาขี้วัวเขาก็ออมออมออมไว้ครับไม่เขาไม่ได้ขี้เยอะเท่าไหร่ครับเพราะไม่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 มีฟาร์มใหญ่นะครับ ฟาร์มเป็นร้อยตัวนี่ผมยัง หายากอยู่นะครับ ร้อยตัวนี่หายากนะครับสมัยนี้นะครับเพราะว่าที่เลี้ยงที่เลี้ยงวัวหาหาที่เลี้ยงยากเหมือนกันครับ อย่างถ้าเกิดเราไปเลี้ยงบนดอยบนภูเขาตามชายแดนลาวนี่ก็ อาจจะมีอยู่ครับ แต่ก็ยังว่านะครับมูลวัวเนี่ยมันมัน เลี้ยงแบบนั้นเขาเลี้ยงเลี้ยงปล่อยไม่ได้เป็นฟาร์มนะครับ วัวก็ขี้ไปเรื่อยแหละครับ <laughs> ขี้ตามป่าตามเขา ก็บางครั้งก็สามารถเก็บได้ไหมก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วครับเพราะไม่ได้มามานอนคอกวัวนะครับส่วนมากจะนอนตามป่านะครับ เรื่องขี้ขี้วัวจะทำเป็นปุ๋ยนี่ก็บางครั้งก็อาจจะ เก็บยากอยู่ครับเพราะว่า ขี้ที่แบบขี้ ทิ้งขว้างไปเรื่อยตามตามบนเขานะครับ วันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังครับผู้ชม แล้วก็เอาเจ้าตูบมาด้วยครับคุณผู้ชม ดีนะครับ ลืมรองเท้าบูทลืมไม้ขาตั้งกล้องดีที่ไม่ลืม อาหาร มีข้าวเหนียวมาด้วยครับเนี่ย ข้าวเหนียวกับกับแหนมครับ <laughs> กินตามป่าก็กินของง่ายๆคุณผู้ชมเอาเอาชีวิตรอดไปก่อนอันนี้ก็โอ้ยเจ้าตูบมาด้วยครับเป็นเพื่อน นี่ครับเพื่อน ทั้งเพื่อนทั้งทั้งลูกแล้วครับ <laughs> เอาลูกๆไป ไปให้เขาไปนะครับ โอ้คุณผู้ชมตอนนี้ทีมงานมากรีดยางแล้วครับนี่ครับ โอ้มากรีดแล้วครับนี่ครับ ก็กรีดมาประมาณสักคืนนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับพอดีว่า เด็กๆก็ พักไปอยู่นู่นครับไปจังหวัดอะไรนะนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มูลสัตว์เป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะ ขอเอาไม้เซลฟี่ตั้งกล้องจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เรามาต่อคลิปครับนี่เราเอามาตั้งตรงนี้ครับคุณผู้ชม <laughs> เอาไม้เซลฟี่มาตั้งที่ กระบะ ฝาท้ายนี่ครับ เอาก็ยังดีหน่อยครับเพราะว่า อืมเขา ไหวไหมครับนี่ อย่าล้มนะเออโอ้ล้ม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 ไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม ผมว่ามาตั้งบนพื้นดีกว่าเนาะบนพื้นพื้นดินจะไหวไหมเนี่ย อืบ อืบ อย่าล้มนะพื้นดินก็ไม่ค่อยราบเท่าไหร่ครับ ถ้าลืมก็เป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ทำงานให้เรายากไปหน่อย เอา อาจจะไหวอยู่เนาะเห็นอยู่เนาะเอาเห็นอยู่ครับนี่ครับ <laughs> เอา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  ไหวอยู่ไหวอยู่ เราต้องนี่ครับ ใส่ผ้าแมสนะครับคุณผู้ชม อย่างนั้นเป็นฝุ่นครับฝุ่นพวก ฝุ่นมูลวัวครับอันตรายครับ คุกเข่าแล้วครับคุยกับคุณผู้ชม ใส่ใส่ใส่ มาดูครับว่า ขี้วัวที่เราได้มา ดูเขาจะแห้งไหมครับผมว่าน่าจะแห้งนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ายกก็เบาๆอยู่นะ นี่เขาแถมกระสอบมาให้นะครับผู้ชมสี่สิบบาทก็ถือว่ากระสอบเราก็ใช้ได้งานงานต่อไปนะครับ มาเจ้าตูมาหาพ่อหน่อยเร็ว เดี๋ยวเจ้าตูมาให้อ่ะมาเร็ว มาหาพ่อมาเร็วคนเก่งอ่ะคนเก่งอ่ะพี่ตาเร็ว โอ้ นี่ครับก็แห้งอยู่ครับคุณผู้ชม ก็เป็นขี้วัวใหม่ๆครับที่ตากแห้งนะครับไม่ได้ขี้วัวเก่านะ แต่ก็หายากนะครับขี้วัวเก่าหายากครับ ถามว่าห้ากระสอบนี่ใส่ ใส่ต้นโกโก้นี่ ร้อยต้นนี่พอไหมไม่พอหรอกครับเพราะผมสองสามวันก่อนผมใส่เจ้า ปุ๋ย ชีวภาพ ของยี่ห้อโซเล่ไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะเอามูลสัตว์ใส่เข้าไปใหม่เพราะว่าใส่ช่วงช่วงหน้าแล้งรอฝนครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่มีเวลาครับเพราะว่า ถ้าฝนตกมาแล้วก็บางครั้งมันก็รถรถเข้ามายากนะครับรถมาใส่ตรงนี้ยากครับ เพราะฉะนั้นเรา หน้าแล้งเราก็ง่ายๆว่านะครับใส่ไปก่อนแล้วรอฝนมานะครับ ผมว่าก็สิ้นเปลืองเหมือนกันครับเพราะว่าหนึ่งกระสอบนี่ก็น้ำหนักก็ เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณสิบกิโลนี่แหละครับเพราะว่า กระสอบหนึ่งก็ได้กี่ต้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดต้นครับก็เปลืองเหมือนกันนะครับผู้ชม มูลสัตว์ในเปลืองต้องใช้เยอะๆครับ ไม่เหมือนกับพวกเอ่อ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่า ชีวภาพ เม็ดที่เขาขายตามท้องตลาดนั้นอย่างนั้นยัง กระสอบหนึ่งสี่ร้อยยังเรานี่ได้ใส่เยอะนะครับ แต่จนเจ้าตัวนี้ต้อง เปลืองหน่อยครับท่านผู้ชม เอาไว้สำหรับให้ดินมันร่วนซุยเท่านั้นเองครับ ผมว่าดีไม่ดีนี่ร้อย ร้อยต้นนี่ต้องใช้เยอะเหมือนกันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นเดี๋ยวไปคูณกันครับ ตีว่าสิบต้นก็แล้วกันเนาะ ตีว่าสิบต้นนะ กระสอบละสิบต้น ใส่ให้ประหยัดประหยัดหน่อยก็กระสอบสิบต้นนะครับ อ่าสิบต้น สิบต้นมันจะสี่กี่กระสอบนะ ห้าสิบต้น ก็ห้ากระสอบ ร้อยต้นก็เป็นสิบกระสอบอ่ะร้อยต้นสิบกระสอบ สิบกระสอบกระสอบสี่กระสอบ สี่สิบบาทก็สี่ร้อยอ๋อสี่ร้อย ประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ว่าก็ใส่ครั้งเดียวเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ใส่ครั้งเดียวนะไม่เหมือนกับ ปุ๋ยชีวภาพเม็ด ที่เขาขายตามท้องตลาดนั้นนะก็ กระสอบสี่ร้อยใส่ได้เยอะนะครับ ต้นไหนก็ใส่ต้นเล็กขนาดนี้ก็ใส่สองกำมือนะครับแต่ถ้าปุ๋ยปุ๋ยแบบนี้ มันเปลืองหน่อยนะครับปุ๋ยแบบนี้ครับปุ๋ยชีวภาพนั้นจะเปลือง ก็ มาเล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนี่ครับมีน้ำเอาน้ำมาด้วย ช่วงนี้เดือนเมษาที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองฝนไม่ตกเลยครับ ไม่ตกสักหยดเลยครับมีแต่ลมครับลมมีครับเนี่ยครับ ลมเริ่มเย็นอยู่ครับวันนี้วันนี้อากาศเย็นครับ อ่ะลากันแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> บ๊ายบายครับ